ยอมเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาต้องยอม เพราะว่าด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อเหลือเกิน ต ต่อ อยากจะช่วยอาให้ คือเขาอาจจะมี aim บาง aim อยู่ในกบาลเขาอะนะครับ แต่ประเด็นคือเขาไม่ประเมินตัวเอง คือ คืออย่างที่บอกอะ คือมันก็พูดยากนะน้า อย่างที่ผมบอกอะ คือคนบางคนเนี่ย พอมันไม่ประเมินตัวเอง แล้วมันคิดว่า เอ่อ จะไปรอด แล้วก็จะมีคนอื่นมาช่วยหนุนหลัง ช่วยพยุง ช่วยถีบ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็อย่างที่ผมบอกอะ มันเป็นกรณีเดียวกัน ก็เหมือนกับคนที่ทุจริตในห้องสอบอะ ก็คิดว่า เออ ถ้ากูจับ โดนจับได้กูก็อาจจะแบบ อา ก็อย่างในจุฬาเนี่ย ถ้าคุณทุจริตในห้องสอบแล้วจับได้นะ เทอมนั้นคุณตก วิชานั้นน่ะตกแน่ ๆ แล้วตกทั้งทุกวิชาในเทอมนั้นด้วย ต่อให้วิชาอื่นที่มึงไม่ทุจริตก็ถือว่าปรับตก หมด คือวิชานั้นน่ะมึงตก แน่ ๆ แล้ววิชาอื่นตกด้วย แล้วก็เท่ากับว่าเทอมนั้นทั้งเทอมอะ มึงเท่ากับมึงไม่ได้เรียนอะไรอะ นึกออกไหม คือ คือเขาก็จะมีบทลง ก็เหมือนกับเอาง่าย ๆ อะ สมมุติคนที่ในเมืองไทยอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไร เพราะว่าไอ้การเข้ารถไฟฟ้าในเมืองไทยอะ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้กั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบเร็วอะ มันเร็วอะ ใครที่เคยอยู่ แอล เอ เอ่อ วันนี้มีใครฟังอยู่ แอล เอ บ้างไหมครับ หรือ หรือคุณอยู่ที่วอชิงตันนะครับ วอชิงตัน เอ่อ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาคุณขึ้นรถไฟฟ้ามาเนี่ย รถไฟฟ้ามันไม่มีที่กระดกงี้นะเว้ย ไม่มี ไม่มีนะ
อืม
มันอยู่ดี คือมันเป็น เอาพูดง่าย ๆ คือจะเป็น มันมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ผนังตึกอะ ถ้าผนังตึกอะมันห่างตั้งแบบ คือห่างกันเป็นเมตร ๆ อะ หลายเมตรด้วยซ้ำไปอะ แต่คุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ซื้อบัตรก็ไม่เป็นไร ถ้ามึงไม่เดอ ไม่เจอ conductor จับมึงก็ไม่มีปัญหา มึงก็รอดไป แต่ถ้ามึงโดนจับได้เนี่ย มันปรับมึง หกสิบ เท่า อะไรประมาณเนี้ย อะไรประมาณเนี้ย คือ ก มันก็ คุณก็ต้อง bet เอาอะ คุณก็ต้อง bet เอาว่า เฮ้ย คุณจะซื้อตั๋วไหม ตั๋วราคาสมมุติเท่าไรดี สองสามดอลลาร์ ไม่รู้ว่าคุณจะขึ้นสั้นขึ้นยาว อะไรประมาณนี้ คนที่อยู่ แอล เอ คนที่อยู่ เอ่อ วอชิงตันนะครับ วอชิงตันฝั่ง ฝั่ง West นะครับ ฝั่ง ฝั่ง West นะครับ คือย้ำนะครับ หลาย ๆ คนยังงงนะครับ วอชิงตันคือรัฐวอชิงตัน แต่เวลาพูดถึงวอชิงตัน ดี ซี วอชิงตัน ดี ซี ไม่ใช่รัฐนะครับ วอชิงตัน ดี ซี มันเป็นเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมือง เรียกง่าย ๆ คือเป็นเมืองรัฐบาล บางคนยังไปแบบมลรัฐวอชิงตัน ดี ซี เราก็บอกว่ามีด้วยเหรอวะ ไม่เคยปรากฏอะ ไม่มีหรอกมึง ดี ซี ก็คือ ดี ซี ก็คือ District of Columbia นะครับ มันเป็น District of Columbia มันเป็น พูดง่าย ๆ คือวอชิงตัน ดี ซี มันเป็นที่ตั้งของที่ทำการรัฐบาลเท่านั้นเองนะครับ Capitol Hill อะไรประมาณเนี้ย คืออย่ามาเรียกมลรัฐวอชิงตัน ดี ซี ฟังแล้วเวียนกะโหลก ชิบหาย มึน นี่คุยเสร็จแล้วกูงงแบบอะไรของมึง พูดอะไรวะ ทีนี้กลับมาเงี้ย คือที่ผมบอกไง คนบางคนมันยอม ยอมที่จะแบบ เหมือนกันในยุโรปก็เหมือนกัน แต่ในยุโรปอะมันจะมีไม้กั้นไม้อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ แต่ว่าเวลาคุณขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย รถไฟแล้วกัน รถไฟระหว่างเมืองอะ ซึ่งก็เป็นรถไฟความเร็วสูงอะ เขาก็ไม่ได้มีไม้กระดกมาให้คุณหรอก การที่คุณขึ้นไปอยู่บนรถ รถไฟได้เนี่ย โอเค คุณก็จะเจอ conductor มาตรวจเป็นระยะ ๆ แล้วบางทีไอ้คนที่มันไม่มีตั๋วอะ มันก็จะรอดูว่า เอ๊ะ สถานีเดี๋ยวจะมี conductor มาไหม conductor หมายถึงคนมา มาตรวจตั๋วนะครับ มันก็จะลงสถานีนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ลง แล้วก็ไปขึ้นข้างหน้า ขึ้นข้างหลัง อะไรประมาณเนี้ย แต่ ผมเคยถามตัวเองไงว่า เอ๊ะ กูควรจะลองเสี่ยงไหมวะ แล้วก็มานึกอีกที โอ้โฮ ถ้ากูโดนจับได้นี่กูซวยเลยนะ แล้วมันจะมาถือว่ากูเข้าเมืองผิดกฎหมายเปล่าวะ อันนี้ผมก็คิดแบบเพื่อย เรื่อยเปื่อย คืออย่างที่ผมบอกอะ แพทองธารเขาคงคิด ผมว่าเขาก็คงมีความคิดบ้างแหละว่า เอ๊ะ กูมารับเกมเนี่ย กูจะไปรอดไหม ถ้าไม่รอดกูจะเจออะไร แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เขาไม่รอดเขาก็ไปทำธุรกิจของเขาได้ เขาก็มีธุรกิจของเขาอยู่นะครับ เขาไม่ได้เดือดร้อนหรอก พ่อแม่เขาหาเงินไว้ให้เขาตั้งมูลค่าหลายพันล้าน หลายหมื่นล้านนะครับ คือเขาไม่ได้เดือดร้อนกับชีวิตเขาหรอก แต่การจะกลับมาเล่นการเมือง มันก็ได้นะ คือถ้าเขามีตังค์นะครับ อยู่ประเทศไทยอะ คุณมีตังค์คุณเล่นการเมืองได้หมดแหละ คุณไม่ต้องคิดมากหรอกครับ นะครับ คุณมีตังค์ คุณไม่มีความซื่อสัตย์ คุณไม่มีความรู้ คุณก็เล่นการเมืองได้ เพราะคุณมีตังค์นะครับ แต่บางคนก็มีตังค์เล่นการเมืองก็ฉิบหายไปเยอะเหมือนกันนะ ก็ไปดูเศรษฐีอะ เศรษฐีประเทศไทยอะ ที่มาตั้งพรรค ๆ อะ ต้องพูดไหมล่ะน้า ก็ แต่ก่อน <chuckles> ก็มีเศรษฐีบางคนน่ะตั้งพรรคการเมืองอะ แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทน้ำมัน น้ำเมิน ทำปูนซีเมนต์อะ กูก็เห็นก็เจ๊งอะ บริษัทก็ไม่ ยัง ยังไม่เจ๊งนะ บริษัทยังไม่เจ๊ง แต่บริษัทบางตัวก็โดนยึดไปแล้ว โดนแบบว่าโดนคนอื่นดูดไปแล้ว แต่คนที่เคยตั้งพรรคการเมืองอะ ไม่ต้องพูดชื่อเขาแล้วกันนะ คนที่อยู่
อืม
วงการนี้ก็คงนึกออกอะ ปัจจุบันเขายังมีชีวิตอยู่นะ แต่ ก็นี่ไง คือลงมาเล่นการเมืองโดยที่ตัวเองก็เป็นนักธุรกิจ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ผมเคยคุยกับคนเหล่าเนี้ย เขาบอกว่า "ไม่เอาหรอก แม่ง แต่ก่อนเนี่ยเวลาทำธุรกิจ"